จาเรล ควานซาห์ตกลงย้ายไปเลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อย มีรายงานข่าวจากฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์ก นักข่าวสกายสปอร์ตเยอรมนี ได้ออกมารายงานว่า ลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นได้บรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อย ในการย้ายทีมของจาเรล ควานซาห์โดยเป็นการย้ายทีมแบบถาวร จาเรล ควานซาห์จะเซ็นสัญญากับทางเลเวอร์คูเซ่นจนถึงปี สองพันสามสิบ หรือ ห้า ปีนะครับทุกคน ค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้อยู่ที่ราวๆ สามสิบ ล้านยูโร ซึ่งขณะนี้จาเรล ควานซาห์กำลังเตรียมเข้าตรวจร่างกาย และคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้า สรุปดีลนี้นะครับ จาเรล ควานซาห์ตกลงย้ายไปเลเวอร์คูเซ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองทีมระหว่างลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นได้บรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อย และคาดว่าดีลนี้จะมีมูลค่า สามสิบ ล้านยูโร รวม add-on ก็ขออวยพรให้จาเรล ควานซาห์โชคดีนะครับ กับการย้ายทีมครั้งนี้ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับ